สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเพื่อนจะมารีวิวคอร์สเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะคะ ซึ่งเป็นคอร์สจับใจความภาษาอังกฤษหรือว่า Reading Comprehension สำหรับใครที่อยากจะมีตัวช่วยในการแก้ปัญหา หรือว่าอยากจะเพิ่ม skill เพิ่มทักษะความสามารถภาษาอังกฤษให้กับตัวเราเอง คอร์สนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับทุกๆคน เพราะเป็นคอร์สสั้นมีทั้งหมด หก lesson หรือว่า หก บทให้เราได้เรียนด้วยกัน และนอกจากนี้ยังมีสื่อการเรียนการสอนนะคะ ที่ครูพี่แองจี้รวบรวมมาให้ มันยิ่งอ่านมันยิ่งสนุกมันยิ่งเข้าหัวทุกคนนี่เราจะให้ดูเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด หน้าที่ครูพี่แองจี้ก็จะให้ไปเลยนะจ๊ะ ให้เราไปเรียนประกอบกับตัววิดีโอนะคะ ซึ่งจะอยู่ใน private group ของ Facebook นะคะ เราสามารถเรียนย้อนหลังได้ ซึ่งน่ารักมากเลยทุกคนเลยเห็นไหม นี่เป็นแบบว่าสั้นๆกระชับนะคะ จับใจความมาให้เรา นอกจากจะมีวิดีโอมีเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เป็นสีสันสวยงามมากๆแล้วนะคะ ก็ยังมีเป็น bonus track นะคะแถมให้ ซึ่งจะเป็นเทคนิคที่เราสามารถนำไปใช้ได้จริงในสนามสอบใหญ่ๆ โอเคสำหรับใครที่สนใจคอร์สนี้นะคะ จริงๆแล้วราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพราะว่าเป็นคอร์สสั้นๆเนาะแต่ว่าช่วงนี้ครูพี่แองจี้ใจดีค่ะ ลดให้เลยนะคะ เหลือแค่คอร์สละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนี้นะคะ สามารถคลิกไปสอบถามกันดูได้เลยนะคะ